สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ครับ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงการอัปเดตของ Free Fire 2 อย่าง 2 กิจกรรมเลยนะครับ ผมก็บอกเลยว่างานนี้จัดหนักจัดเต็มเลยครับ ก็เกิดพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่หน่อยนะครับ แล้วก็พี่ก็จะมาบอกว่า พี่ตอบถูกหมดเลยนะครับ กับการแข่งขัน Free Fire World Series นะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า จอมโจรมายานะครับ กลับมาแล้วนะครับ ผมโหกี่ปีนะปีกว่าปะกลับมาอีกแล้วนี่ พี่ก็ไม่รู้นะก็กี่ปีแล้วนะ คือพี่มีแล้วนะครับ พี่มีทางด้านของตัวนี้เลย นี่สีฟ้านี่สีฟ้าอย่างนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะโจรมายาแล้วก็ระเบิดนี่ด้วยนะระเบิดนี่ถือว่าสวยนะครับ เป็นแท่นเหมือนแบบ กัมมันตภาพรังสีนะครับ ผมก็อยากได้ก็ไปหมุนเอาครับในตู้ Evo นะครับ Evo นะครับโอเค ประมาณนี้เลย โอ้โห ขอโดดหนึ่งทีนะครับ ก็รู้สึกดีใจกับการอัปเดตใหม่ ซึ่งมีการอัปเดตทั้งหมด 2 อย่างนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ แต่ก่อนอื่น เคลียร์ Free Fire World Series ให้จบก่อนนะครับ ผมพี่ก็ย้ำนะ ก็รับให้หมดว่าจะเป็น skin น้องหมาหรือ skin โลงศพโลงกล่องดวงใจหรือปลุกพลังแอนดูนะครับผมก็ทำให้มันหมดไปหรือรับท่าทางอะไรก็แล้วแต่รับให้หมดเลยนะครับผมแบบนี้นะ โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบไอเทมเก่าๆให้มาสุ่มนะเป็น skin ปืนก็สุ่มไปนะเล่นประมาณค่าประมาณสัก20 คนอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมก็ฆ่าได้ก็ฆ่าฆ่าไม่ได้ก็ไม่ต้องฆ่านะครับผมก็มันก็อาจจะเป็นแบบไอเทมถาวรก็ได้คือแบบเปิดมาถาวรโอ้โหโคตรชื่นใจสำหรับน้องๆที่ไม่มี skin ปืนนะครับผมก็ มาเปิดได้ค่าประมาณ20 ตัวพี่จำไม่ได้ลืมขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆนะครับผมโอเค คือวันนี้พี่จะพูดถึงการอัปเดตใหม่นะครับ เป็นกิจกรรม 2 ตัวที่เข้ามานะครับ แล้วก็ พอพูดเสร็จปุ๊บก็จะมาบอกว่าตอนเชียร์ทีมนะครับ ผมว่าได้อะไรเรามาลุ้นกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยนะครับผมกับกิจกรรมแรกเลยนะครับก็คุ้นเคยกันอยู่ปีที่แล้วก็มีปีที่แล้วก็มีนะครับ ก็คือนี่เลยแรมเพจนั่นเองนะครับผมการขัดแย้งระดับอาจารย์กับลูกศิษย์นะครับผมที่เราต่อสู้แย่งชิงก็คือแบบว่าไม่ใช่แย่งชิงดิคือเหมือนว่าเลือกข้างนะครับผมกับแรมเพจนะครับผมก็จะเริ่มวันที่ 26 นะครับผมก็กิจกรรมจะเริ่มวันที่ 4 นั่นเองสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ขอกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับผมก็ประมาณนี้เลย พร้อมใส่เต็มทุกสมรภูมิก็คือแรมเพจนั่นเองนะครับผมเป็นการเลือกข้างต่อสู้นะครับผมก็ลองดูครับผมเทพอสูรโลกใหม่นะครับผมก็มีทางด้านของอาจารย์และลูกศิษย์นะครับ ก็ อย่าลืมไปเล่นกันครับ ก็คือมันก็ต้องเล่นอยู่แล้วล่ะพอเราเล่นเกมแล้วแรมเพจเองเทพอสูรโลกใหม่นะครับผมก็กิจกรรมเริ่มวันที่ 24 เดือนนี้นะครับผม26 หรือ 24เนี่ยพี่จำไม่ได้เดี๋ยวบอกย้ำอีกทีหนึ่ง ต่อไป Free Fire X Street Fighter นั่นเองนะครับผมโอ้โหสำหรับน้องๆที่ไม่รู้จัก Street Fighter ก็ไม่เป็นไรแต่น่าจะรู้จักก็คือไอตัวคาดผมเนี่ยบัตรริโอริโอนึกออกปะคือเป็นเกมต่อสู้ แนวแบบเกมตู้นะหรือเกมบอยนึกออกไหมเกมบอยแอดวานอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยก็คือจะมีพลังด้วยพลังภายในคือต่อสู้ ก็เราก็น่าจะเห็นทางด้านของ skin หมัดนะหรือเป็นชุดนะของพระเอกก็ดีนะไอตัวสีขาวเนี่ยริวๆเนี่ย เท่เลยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู intro วิดีโอของteaser ดีกว่านะนี่ประมาณนี้เลย Free Fire X Street Fighter นะครับโอ้โหนี่ก็คือเกาะสวรรค์นะครับผมเกาะสวรรค์ถึงแล้วของเกาะสวรรค์นี่ก็คือโดดร่มไปในเกาะสวรรค์เลยแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ มันยังตัดไม่โอเคนะก็คือแบบเป็นวิดีโอที่แบบว่าเป็น teaser เฉยๆนะก็คือบอกว่ากิจกรรมจะเริ่มเฉยๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยกับกิจกรรมที่เรียกว่าอะไรดีStreet Fighter X Free Fire Free Fire X Street Fighter นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยกิจกรรมมี2ตัวนะครับผมเป็นรายละเอียดพี่จะย้ำอีกทีหนึ่งนะก็คืออันนี้มาคร่าวๆนะครับวันนี้ก็จะมาดูทางด้านของ การตอบคำถามใน กิจกรรมนะครับว่าตอบถูกไหมนะครับผม สรุปว่าพี่ตอบถูกไปทั้งหมด5ข้อเลยนะครับผมก็คือเลือกทีมไทยเพื่อแบบเหมือนมันมาจับคู่ให้สู้กับอะไรก็คือเราอ่ะมีแอนดูอ่ะแล้วให้เราทายว่าเราเลือกอะไรพี่เลือกทีมไทยหมดเลยแต่แพ้อันที่3อันเดียวนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมก็คือไม่แม่นจริงๆแต่ได้5อันก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับน้องที่กดตามพี่ไปครั้งที่แล้วก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับผมได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัว diamond ถือว่าคุ้มนะครับ30เพชรนั่น60เพชรอันที่3นั้นได้อะไรโอ้โหได้ทางด้านของโทเค็นโง่ๆครับผมเอ้าได้ตัว diamond อีกเป็น4ใบ เป็น5ใบแล้ว ทั้งหมดได้5ใบนะครับผมก็คือตอบถูกได้ตัว diamond นะถือว่าโอเคกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ไงรางวัลผู้ชนะก็คือเราเลือกข้างครับเลือกพี่เลือกทีมไทยหมดเลยนะครับผมก็และแล้วทีมไทยก็คว้าแชมป์ Free Fire World Series ไปนะครับรับเงินสดไปทั้งหมดมูลค่าเท่าไหร่เอ่ย15 ล้านเลยนะไม่ใช่น้อยๆนะครับผมก็ถือว่าเยอะเลยนะครับผมก็โอเคน่าภาคภูมิใจกับทีมไทยนะครับผมก็ไปไกลระดับโลกเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาโทเค็นที่มันจำกัดนะครับเป็นทางด้านของ Diamond Royale นะครับผมเมื่อกี้6ใบเอา5ใบนี่หว่าขอโทษ6ใบเดี๋ยวยังไงพี่ก็ต้องเปิดให้ได้6ครั้งอ่ะเปิดไปเลยงงๆเงาๆแบบนี้โอเคเปิดไปนะครับอ่ะระหว่างที่เปิดก็ฟังพี่บ่นไปหน่อยครับกิจกรรมแรมเพจนะครับผมก็คือไม่รู้ว่ารอบนี้จะมายังไงรอบที่แล้วคือเลือกข้างระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นะคือมาสู้กันนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นก็คือเป็นแรมเพจ4ตัวนะครับเป็นศิษย์ขั้นสูงนะ ประมาณ3ครั้งครั้งนี้ครั้งที่3แล้วนะครับผมก็ ต้องรอติดตามชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมกับกิจกรรมแรมเพจก็คือเริ่มเดือนมิถุนาเลยก็คือเดือนนี้หรือเปล่านะก็คือวันที่26นี่เอง24 26เนี่ยแหละแต่เราจะ login ก็คือเข้าไปวันนี้คือไปกดจองเลยแรมเพจนะครับก็คือเข้าไปจองทางด้านของตั๋ว diamond กับตั๋ว น่าเป็นตั๋วสุ่มปืนนะก็คือเข้าไปจองเลยส่วนกิจกรรม Free Fire X Street Fighter นี่ยังไม่แน่ใจว่ามาเดือนนี้หรือเดือนหน้านะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าอยากรู้ว่ากิจกรรมเกมใหม่ๆหรือตอบคำถามอะไรก็ติดตามไว้เลยนะครับช่องนี้นะครับ Gorilla TV นะครับบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับถ้าทำไม่ได้นะพี่บอกเลยชาว ROV ก็เข้ามากดได้ครับพี่ก็สอน ROV เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้เลยและสิ่งสำคัญนะครับ Free Fire World Series นะครับสำหรับน้องๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับไปเช็คให้เรียบร้อยนะครับเขากดไปที่รูปโลกครับกดเป็นตรงแลกเปลี่ยนนะครับผมก็มาดูว่าปลุกพลังเราแลกหรือยังธรรมดาก็คือพี่แนะนำให้แลกพินไว้ก่อนนะครับเพื่อโชว์ความเจ๋งว่าเราได้ผ่านกิจกรรมนี้มาแล้วนะครับอันนี้สำคัญนะสำหรับคนที่ไม่แลกก็ถือว่าวัวมากเลยนะครับโอ้โหพี่บอกเลย ประมาณนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็กดรับเพื่อโทเค็นไปแลกน้องหมานะครับผมเป็นโทเค็นสีฟ้าไม่ใช่สีเหลืองนะ ประมาณนี้เลยมาสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับผมพี่ก็จะมาย้ำว่าสำหรับคนที่ แอนดูปลุกพลังนั่นเอง แอนดู the Fierce นั่นเองนะครับผมก็คือตัวนี้เลยนี่แอนดู the Fierce ก็คือการปลุกพลัง ขั้น2นั่นเองทำถึงไหนกันแล้วครับทำมั่งหรือเปล่าครับผมพี่สอนไปแล้วนะ สำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้นะครับพี่บอกเลยว่าพี่สอนไปแล้วแบบ ใครได้ไปนะนี่พี่เหลืออีกแค่วันนี้ก็คือตี 4ก็คืออันที่จริงพี่ทำเสร็จแล้วแต่ถ้าใครอยากดูคลิปพวกนี้นะครับพี่บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มเลยกับแอนดูปลุกพลังเอาลูกซองอัดตัวคนละนัดเนี่ยใครจะดาวก่อนกันนะครับผมก็ต้องรอติดตามดูนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็คือทำให้มันครบจนถึงแท่นประหลอดสีเหลืองครับเราก็จะได้แอนดูปลุกพลังหรือแอนดู the Fierce นั่นเองนะครับ Fierce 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 อะไรประมาณนี้นะ เบียดเสียดกันเลยทีเดียว ประมาณนี้เลยดูนี่มีปืนด้วย โอเค นี่อันเก่าอันใหม่อันใหม่โคตรเท่เลยพี่บอกเลยแอนดูนี่เป็นตัวละครที่พี่รักมากเลยทำไมถึงรักเพราะว่าพี่เล่นตั้งแต่ตัวแรกเลยครับผมว่ามันเกาะมันแข็งไงแต่หลังๆคือพวกงัดหัวกันเยอะไงก็แอนดูก็ไร้ประโยชน์เลยนะครับผม ไม่ไร้ประโยชน์ไม่ไร้ประโยชน์หรอกก็คือดีโอเคก็ประมาณนี้เลยก็ stack ก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับกับการอัปเดตใหม่2กิจกรรมนะครับและแอนดูปลุกพลังก็อย่าลืมไปทำนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม